หก อาหารชะลอความแก่นะครับ หลายๆคนนะอาจจะสงสัยว่าผมอายุ สี่สิบ แล้วฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ไม่ไม่เลยนะครับ เป็นเจ้าของคลินิกความงามฉีดให้คนไข้แต่ไม่ฉีดให้ตัวเองนะครับ จริงๆแล้วความลับอยู่แค่นี้ครับ สิ่งที่เรากินเข้าไปทุกอย่างนะครับจะกลายเป็นร่างกายของคุณ ร่างกายของเรามันไม่ได้ถูกเสกปิ๊งขึ้นมานะครับ มันเกิดขึ้นจากการที่คุณกินอาหารบางอย่าง แล้วมันเปลี่ยนเป็นร่างกายเป็นหน้าของคุณเป็นอวัยวะทุกอย่างดังนั้น การที่เราจะชะลอความแก่ได้นะครับ เริ่มต้นจากอาหารก่อนง่ายสุด เพราะว่าเรากินมาทุกวันอยู่แล้ว ข้อที่หนึ่งที่ผมแนะนำคือชาเขียว การที่ผมเลือกเป็นชาเขียวเนี่ย เพราะชาเขียวมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วช่วยให้อนุมูลอิสระในร่างกายเราลดลง ก็เลยทำให้เราแก่ช้าลงนะครับ โอกาสที่จะเกิดริ้วรอย อาจจะเกิดโรคต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วย ข้อสองนะครับ คือน้ำมันปลานะครับ น้ำมันปลาเนี่ยมันมี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ อยู่นะครับ ซึ่ง อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เนี่ยมันมีงานวิจัยเยอะมาก แล้วงานวิจัยอันหนึ่งคือช่วยลดการอักเสบของเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆ ทำให้เซลล์ผิวเราเซลล์ในอวัยวะเราเนี่ยมีการอักเสบที่น้อยลง ก็เลยทำให้แก่ช้าลงนะ ข้อสามนะครับคือโกโก้นะครับ โกโก้เนี่ยผมหมายถึงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นผงผงยิ่งดี ถ้าเป็นโกโก้ที่เป็นช็อกโกแลตต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่เขียนว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขาใส่นมใส่ครีมเทียมใส่น้ำตาลเยอะเกินความจำเป็น ซึ่งน้ำตาลครีมเทียมนมพวกนี้อาจจะทำให้เกิดการอักเสบและทำให้แก่เร็วก็ได้ ดังนั้นกินดาร์กช็อกโกแลตที่เขียนว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หรือกินโกโก้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการชะลอความแก่ ข้อสี่นะครับคือมะเขือเทศ มะเขือเทศมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสีแดงนะครับ ซึ่งสารตัวนี้จะช่วยปกป้องผิวเราจาก ยู วี เอ ยู วี เอ ทำให้หน้าแก่ ยู วี เอ ทำให้คอลลาเจนถูกทำลาย ยู วี เอ ทำให้เกิดริ้วรอยนะครับ ดังนั้นการที่เรารับประทานมะเขือเทศหรือมะเขือเทศปั่นทุกเช้าเนี่ยก็จะช่วยประโยชน์กับเรื่องนี้ได้ในการชะลอริ้วรอยชะลอความแก่ ข้อห้านะครับคือคอลลาเจนนะครับเขามีงานวิจัยว่าคอลลาเจนเวลาเรารับประทานเป็นประจำเนี่ยมันจะช่วยในการซ่อมแซมนะครับคอลลาเจนทั่วร่างกายและบนใบหน้าเราด้วยแต่ คอลลาเจนถ้ารับประทานเกินความจำเป็นก็เปลือง ดังนั้นสำหรับผมนะผมแนะนำแบบนี้คอลลาเจนถ้ารับประทานเพื่อบำรุงผิวผมเล็บ เพื่อเน้นในการชะลอวัยนะครับชะลอความแก่นะผมแนะนำว่ารับประทานแค่หนึ่งซองหรือสิบกรัมต่อวันก็พอแต่ถ้าต้องการบำรุงกระดูกกับข้อต่อให้รับประทานสองซองต่อวันเลือกเอาครับถ้าใครจะรับประทานเพื่อชะลอความแก่เนี่ยให้รับประทานแค่หนึ่งซองต่อวันก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนสำหรับใครก็ตามอยากดูตัวคอลลาเจนที่ผมทานเป็นประจำนะครับเป็นคอลลาเจนที่เลือกเกรดจากแคนาดากับเกรดจากญี่ปุ่นเพราะว่ามีสองโรงงานที่ผม contact แล้วนะครับเขาให้มาตรฐานว่าไม่มีสารเคมีเจือปนดังนั้นกินตลอดชีวิตแล้วปลอดภัยผมก็กินทุกวันนะครับใครอยากดูคอลลาเจนตัวนี้พิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วสอบถามแอดมินในไลน์แอด หรือใน inbox ของ Facebook ก็ได้ ข้อที่ หก คือวิตามินซีนะครับ วิตามินซีเนี่ยมีงานวิจัยว่าถ้าเป็นวิตามินซีสังเคราะห์อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็นวิตามินซีที่มาจากธรรมชาติ เช่นไบโอซีจะมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือ มันช่วยทำให้คอลลาเจนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในร่างกายของเรารวมถึงบนใบหน้าของเราเนี่ยมันเกาะตัวกันได้ดีขึ้น หรือมีความเข้ม เขาเรียกว่ามีความหนาแน่นอ่ะมีความหนาแน่นที่มากขึ้นทำให้คอลลาเจนที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมีความแข็งแรงก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะครับ ดังนั้นพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่ผมแนะนำนะครับ จะช่วยทำให้ร่างกายเราซ่อมแซมได้อย่างเพียงพอนะครับ ใครชอบไอเดียในคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้รักและขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมสวัสดีครับ